วันนี้เสนอตอน การจำแนกพืช สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่กระต่ายที่แสนน่ารักของเด็กๆ มารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้พี่กระต่ายกำลังจะไปหาพี่ปิ่นและน้องปูนค่ะ โน้นไงคะ นั่งอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะพี่ปิ่นน้องปูน
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
สวัสดีครับพี่กระต่าย
พี่ปิ่นกับน้องปูนกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังเล่นขายของกันอยู่ครับ
แหม น่าสนุกจังเลย ขอพี่กระต่ายเล่นด้วยคนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
แล้วขายอะไรกันอยู่ล่ะคะ
ขายผักผลไม้ดอกไม้ครับ พี่ปิ่นเป็นคนขายผมเป็นคนซื้อครับ
โอ้โห มีของตั้งเยอะแยะเลย ไหนขอลองดูหน่อยนะคะ มีอะไรบ้างนะ นั่นผักบุ้ง ผักคะน้าก็มี นี่ก็ส้ม น่ากินจังเลย โอ้ย พี่กระต่ายเริ่มหิวแล้วล่ะ งั้นขอซื้อผลไม้ดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ไง
เด็กๆที่ดูอยู่ คงชอบเล่นเหมือนกับพี่ปิ่นและน้องปูนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆขายผักอะไรกันบ้างเอ่ย ลองบอกพี่กระต่ายหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เด็กๆเก่งจัง รู้จักชื่อของพืชผักเยอะแยะไปหมดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาเขียนชื่อพืชที่เด็กๆรู้จัก หรือพืชที่อยู่ในท้องถิ่นของเด็กๆ ลงบนกระดาษกันดีกว่าค่ะ พี่ปิ่นและน้องปูนก็เขียนไปด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เริ่มได้เลยค่ะ
ติดได้เอาเองเนี่ย ส้ม เงาะ ขนุนได้ไหม มะม่วง แล้วก็ตำลึง ได้ปะ กุหลาบ
เป็นอย่าง ไรบ้างคะ ขอพี่กระต่ายดูหน่อยนะคะน้องปูน ว่าน้องปูนรู้จักพืชเยอะแค่ไหน เด็กๆที่ดูอยู่ อ่านชื่อบนกระดาน แล้วนับจำนวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ น้องปูน อ่านให้พี่กระต่ายฟังได้เลยค่ะ
ส้ม เงาะ ขนุน มะม่วง ตำลึง มะพร้าว พุทราดาวเรือง มะนาว กุหลาบ
เก่งมากเลยค่ะ น้องปูน เด็กๆที่ดูอยู่ก็เก่งมากเช่นกันนะคะ รู้จักพืชเยอะแยะเลย แต่เอ๊ะ เด็กๆลองเขียนลงในใบกิจกรรม แล้วบอกพี่กระต่ายหน่อยได้ไหมคะว่า ผลส้มกับผลเงาะนั้น มีอะไรที่คล้ายกัน และมีอะไรที่แตกต่างกัน พี่ปิ่นคะหยิบผลส้มและผลเงาะมาให้เด็กๆที่ดูอยู่ได้เห็นด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ไงคะพี่กระต่าย
เห็นทั้งผลส้มและผลเงาะแล้ว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าทั้งสองอย่างนี้มีอะไรที่คล้ายกัน และมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผลไม้ทั้งสองลูกนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆคะ ผลเงาะและผลส้มนั้นเป็นผลกลมๆเหมือนกัน มีเปลือกเหมือนกัน สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือ ผลเงาะจะมีสีแดงและขน ส่วนผลส้มจะมีสีส้มและผิวเรียบค่ะ เด็กๆเห็นเหมือนพี่กระต่ายไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ ชื่นใจจริงๆ แต่ยังไม่หมดค่ะ คราวนี้เราจะมาหาความเหมือนและความแตกต่างของดอกไม้กัน น้องปูน ช่วยหยิบดอกดาวเรืองและดอกกุหลาบให้เพื่อนๆสังเกตหน่อยสิคะ
นี่ไงครับพี่กระต่าย
เห็นดอกไม้ทั้งสองดอกนี้แล้ว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าทั้งสองอย่างนี้มีอะไรที่คล้ายกัน และมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ สังเกตแล้ว เขียนลงในใบกิจกรรม และบอกพี่กระต่ายด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ดอกไม้ทั้งสองดอกนี้ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆ คะ ดอกดาวเรืองและดอกกุหลาบนั้น มีความเหมือนกันก็คือ เป็นดอกไม้ที่มีก้านชูดอกเหมือนกัน และสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ สีของกลีบดอก ดอกดาวเรืองจะมีกลีบสีเหลือง ส่วนดอกกุหลาบจะมีกลีบสีแดงค่ะ เด็กๆ เห็นเหมือนพี่กระต่ายไหมคะ เก่งมากค่ะ
พี่กระต่ายครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าหากเป็นต้นไม้ใหญ่ เราจะสามารถแยกความแตกต่างได้ไหมครับ
ได้สิคะน้องปูน พี่กระต่ายมีรูปต้นไม้ที่เตรียมมา ให้น้องปูนและเด็กๆที่ดูอยู่ ได้สังเกตด้วยนะคะ เมื่อสังเกตแล้ว อย่าลืมเขียนลงในใบกิจกรรมนะคะ พี่ปิ่นคะ ช่วยหยิบรูปที่เตรียมมาให้เด็กๆดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ สังเกตให้ดีนะคะ ว่าต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ต้นหนึ่งเป็นต้นขนุน อีกต้นหนึ่งเป็นต้นไผ่ค่ะ ตอบได้หรือยังคะ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลย เด็กๆคะ ต้นขนุนและต้นไผ่นั้นมีความเหมือนกันก็คือ เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกัน และสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ ใบค่ะ ใบของต้นขนุนนั้นจะมีลักษณะกลมๆ ใบยาวๆ แต่ใบของต้นไผ่นั้นจะมีลักษณะแหลมๆ และยาวๆค่ะ เด็กๆ คะ เราได้เห็นความคล้ายและความแตกต่างของพืชกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่า พืชแต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงและแตกต่างกัน คราวนี้พี่กระต่ายจะให้เด็กๆลองดูภาพพืชชนิดต่างๆ แล้วจัดกลุ่มพืชเข้าด้วยกัน พี่ปิ่นกับน้องปูนก็ลองจัดกลุ่มไปพร้อมๆกับเด็กๆที่ดูอยู่นะคะ
ได้เลยค่ะพี่กระต่าย
ได้เลยครับพี่กระต่าย
เอาละค่ะ ในกระดานมีรูปมะพร้าว กล้วย เงาะ ขนุน บัว ดอกทานตะวัน ดาวเรือง บวบ ตำลึง และผักกระเฉด น้องๆลองจัดกลุ่มดูนะคะ เราสามารถกำหนดจัดกลุ่มได้เอง และเขียนลงในใบกิจกรรมด้วยนะคะ พี่ปิ่นและน้องปูนจัดกลุ่มเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
แล้วเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เอาล่ะค่ะ เรามาถามพี่ปิ่นก่อนดีกว่า ว่าพี่ปิ่นจัดได้กี่กลุ่มคะ
สองกลุ่มค่ะพี่กระต่าย กลุ่มแรกก็คือพืชที่มีลำต้นเป็นต้นตรง ได้แก่ กล้วย มะพร้าว ขนุน ดาวเรือง และทานตะวันค่ะ ส่วนกลุ่มที่2ก็คือ พืชที่มีลำต้นเลื้อย ได้แก่ บวบ ตำลึง ผักกระเฉด และบัวค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วน้องปูนล่ะคะ จัดได้กี่กลุ่มเอ่ย
ผมจัดได้2กลุ่มครับ กลุ่มแรกเป็นพืชบกได้แก่มะพร้าว กล้วย เงาะ ทานตะวัน ดาวเรือง ขนุน บวบ ตำลึง กลุ่มที่2เป็นพืชน้ำได้แก่ บัว ผักกระเฉด ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะ จัดกลุ่มได้เหมือนกับพี่ปิ่นและน้องปูนหรือเปล่า นอกจากนี้เรายังสามารถจัดกลุ่มในแบบอื่นๆได้อีก เช่น การจำแนกพืชโดยใช้ลักษณะภายนอกที่มองเห็นเป็นเกณฑ์ เช่น ไม้ผล ไม้ดอก หรือไม้เลื้อย การจำแนกพืชในแหล่งที่พืชอาศัยอยู่ หรืออาจดูได้จากรูปแบบของใบ สีของดอก เช่น แบ่งเป็นไม้ผล ได้แก่ มะพร้าว กล้วย เงาะ ขนุน ไม้ดอก ได้แก่ ดาวเรือง ทานตะวัน ไม้เลื้อย ได้แก่ บวบและตำลึง เด็กๆ คะ การจัดกลุ่มที่เราได้จัดกลุ่มพืชไปนั้น สามารถเรียกได้อีกอย่างว่า การจำแนกค่ะ ซึ่งหลักที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้ในการจัดกลุ่มนั้น เราเรียกว่าเกณฑ์ค่ะ คราวนี้พี่ปิ่นและน้องปูน เข้าใจเรื่องการแบ่งกลุ่มของพืชหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้วเด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะ เข้าใจเรื่องการแบ่งกลุ่มหรือยังเอ่ย อย่าลืมนะคะ เราสามารถแบ่งกลุ่มโดยใช้เกณฑ์ต่างๆ อย่างที่เรายกตัวอย่างกันไปนะคะ พืชแต่ละชนิด จะมีรูปร่างลักษณะภายนอก ที่คล้ายคลึงและต่างกัน ซึ่งเราสามารถใช้เป็นเกณฑ์ ในการจำแนกพืชออกเป็นกลุ่มๆได้ ถ้าเข้าใจแล้ว เด็กๆสามารถฝึกการแบ่งกลุ่ม หรือการจำแนกพืชต่างๆได้ โดยใช้พืชที่อยู่รอบๆตัว หรือพืชในท้องถิ่นของเด็กๆเองได้นะคะ เพราะการฝึกจำแนกบ่อยๆ จะทำให้เราเก่งยิ่งขึ้นค่ะ พี่กระต่ายคอยเอาใจช่วยอยู่นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่กระต่าย พี่ปิ่น และน้องปูน ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย